สีของแสงในขณะที่เราภาวนามันเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ ในขณะนั้นหรือเปล่าคะเพราะจะเห็นสีเปลี่ยนเป็นสีนั้นสีนี้ไปเรื่อยๆ ก่อนจะตัดเป็นภาพค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเริ่มจากสีม่วงทุกครั้งเลย ผมเคยพูดเรื่องสีของ นิมิตที่เห็นนะเป็นสีอะไรมีความหมายว่ายังไง อย่างในเคสเนี่ยครับในเคสของคนที่ถามเนาะเป็นสีม่วงนะ สีม่วงก็คือจิตใจของท่านน่ะ มีความทุกข์มีความเศร้า มีความแบบไม่ชอบใจก็คือสีม่วงจะเน้นสีม่วงสีน้ำเงินจะเน้นไปที่ความทุกข์ความเศร้าในจิตใจส่วนลึกนะ ก็คือตอนนั่งสมาธิเนี่ยเราต้องทำให้จิตมันสบายสบายนะ แล้วก็การเจริญสติในชีวิตประจำวันอ่ะส่วนมากคนที่เห็นสีม่วงสีน้ำเงินเนี่ยจะชอบคิดลบ เรื่องนั้นเรื่องนี้นะให้เปลี่ยนนะให้เปลี่ยนเป็นแบบ ถ้าเห็นมันคิดลบก็ดูมันเฉยๆไม่ต้องไปเป็นมันหรือจะเอาความคิดไปแทรกให้มันเป็น บวกก็ได้เงี้ย แล้วพอเรานั่งสมาธิแล้วเราเห็นแสงอ่ะตอนแรกเราจะเห็นสีม่วงอยู่แล้วก็ปรับอารมณ์ของเราข้างในจิตใจ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสี ไปเองอะนะ สีที่ถูกต้องนะครับจะเป็นสี เหลืองสีฟ้าสีขาว แล้วก็สีเขียวนะมีสี่สีนะครับที่เป็นสีที่เป็นทางสายกลางนะถ้ายังเห็นสีม่วงสีแดงสีน้ำเงิน สีส้มอย่างเงี้ยก็ยังสีชมพูอย่างเงี้ยก็ยังไม่ใช่ทางสายกลางนะก็ต้องปรับสภาวะจิตใจตัวเอง ค่อยๆปรับไปนั่นแหละเดี๋ยวแสงมันจะเปลี่ยนเองมันจะเปลี่ยนสีของมันเองนะ ก็ฝึกไปเรื่อยนะครับสังเกตไปเรื่อยนั่นแหละถูกละ แล้วแม่ชีทศพรท่านสำเร็จฌานไหนคะทำไมถึงรู้กรรมคนอื่นเหมือนอาจารย์เรนนี่ แม่ชีทศพรอาจารย์เรนนี่เทียบไม่ได้นะ อาจารย์เรนนี่ไปเทียบนะครับ แม่ชีทศพรก็เท่าที่ดูนะน่าจะไม่ต่ำกว่าฌานสี่ แต่ผมไม่ได้เห็นท่านนานแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยผมยังดูคลิปท่านอยู่ตอนที่ท่านออกมาใหม่ๆนะก็ผมก็ติดตามท่านอยู่ท่านก็เก่งนะในเรื่องของฤทธิ์ตัวเนี้ยท่านเก่ง ฌานสามฌานสี่อย่างน้อยอ่ะแม่ชีทศพร น่าจะสี่แล้วมั้งน่าจะฌานสี่แล้วแหละเท่าที่ ดูล่าสุดแต่ล่าสุด ของปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ดูนะไม่ได้ตามท่านเป็น10 ปีละก็ไม่รู้ว่าถึงไหนเหมือนกัน ก็ท่านเก่งเนาะตอนที่ท่านทำคลิปออกมาแรกๆท่านทายแบบเป๊ะๆแต่ตอนนั้นก็ยังท่านก็ยังอยู่ในโลกิยาฌานอยู่นะก็มีปัญหานั่นแหละในเรื่องของ การแก้สภาวะให้คนอื่นบอกคนอื่นเนี่ย ก็ยังติดเรื่องของอดีตชาตินั่นแหละเรื่องของการมองเห็นอดีตชาติคนอื่นซึ่งมันเป็นโลกิยาฌานไง แต่ตอนนั้นตอนแรกๆผมก็ทำอย่างนั้นแหละแล้วอาจารย์หมอท่านสั่งห้าม ท่านบอกว่าให้เลิกดูนะผมก็เชื่อครูบาอาจารย์ก็เลิกดูไปแล้วก็เลื่อนขั้นมาเรื่อยๆนั่นแหละ อย่างผมในตอนเนี้ยก็แซงครูบาอาจารย์หลายคนนะ คือสมัยก่อนนะตอนที่ผมฝึกใหม่ๆผมก็ไปเจอครูบาอาจารย์หลายท่าน แล้วพอบรรลุธรรมอ่ะสำเร็จทางธรรมปุ๊บเนี่ย ผมก็ไปเจอครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะ ก็จะรู้ละเราเข้าถึงวิมุตติเราจะรู้ว่าโอ้ยครูบาอาจารย์คนนี้เอาท่านเป็นพระอริยะแล้วเหรอเงี้ยเอาท่านสำเร็จแล้วเหรอเงี้ยมันก็จะดูได้นะ ดูได้เหมือนกัน คือเราไม่รู้ว่าท่านอยู่ขั้นไหนในสามขั้นไง แต่ผมรู้ว่าท่านสูงกว่าท่าน รู้ว่าท่านสูงกว่าผมแต่ผมไม่รู้ว่าท่านจะเป็นสกิคาอนาคาหรืออรหันต์เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ผมไปดูไม่ได้แต่หลายคนมาถามว่า อาจารย์หงคนนี้เป็นอรหันต์หรือยังเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ถ้าผมตอบได้ก็คือท่านสูงกว่าผมแค่นั้นก็คือจบแต่ขั้นไหนอะไม่รู้ไปงมเอาเอง แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปกราบครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งอะนะ ผมไม่ได้ไปหาท่านนานแล้วผมก็เลย ไปหาไปเยี่ยมท่าน ตอนแรกผมก็ไปกราบท่านธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็ลูกศิษย์ของท่านก็อยู่กันเต็มเลยนะอยู่เต็มวัดเลยนะก็ไปกราบท่านตอนแรกท่านก็ พูดกับผมอยู่พูดกับผมทั่วไปเนี่ยแหละ คุยกันได้ประมาณสัก20 นาทีนะ คุยกันได้ประมาณ20 นาทีท่านก็ บอกลูกศิษย์ท่านว่า คนเนี้ยนะ ไอเนี้ยนะ ถ้ามันพูดอะไรเราขัดไม่ได้ อันนี้พระนะ พระพูดใส่ลูกศิษย์ว่าถ้าผมพูดอะไรออกไปเนี่ย เขาจะขัดไม่ได้กันเลยก็คือแบบ ครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านสำเร็จฌานสี่นะท่านยังไม่ถึงพระอริยะผมไปเจอท่าน ท่านก็แบบต้องคุยกันสักพักไงแล้วท่านจะดูของท่านเอง ท่านจะดูของท่านเองว่าอ๋อตอนนี้ผมแซงแล้วนะอย่างเงี้ยท่านก็ให้ความเคารพโดยการบอกว่าถ้าอาจารย์หงเนี่ยพูดอะไร หรือว่าสั่งให้ทำอะไรอย่างเงี้ยท่านจะขัดไม่ได้อย่างเงี้ยท่านก็บอกตรงๆนะบอกลูกศิษย์ตรงๆเลยนะ ก็ครูบาอาจารย์เนี่ยโอเคนะก็ไม่ถือตัวถือตนนะ ก็เมื่อก่อนท่านก็สั่งสอนผมเป็นอย่างดีแหละตอนผมไปหาท่านท่านก็สอนเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่พอมาปัจจุบันปุ๊บผมไปเจอท่านแซง แซง เดี๋ยวนี้ผมไล่แซงไปเยอะละคนรู้จักที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาเจอผมอีกทีถ้าท่านสำเร็จฌานสี่และอยู่ในทางสายกลางนะท่านจะมองเห็น อ๋อ เกินเราแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะเรื่องธรรมดา อาจารย์หงเคยท่องไปสวรรค์ไหมครับ ก็เคยไปนะเคยไปฟังคลิป ในช่อง YouTube นะชื่อ ถอดจิตไปเที่ยวโลกทิพย์ ผมก็ไปมาหลายที่นะตอนนั้นพ่อขาวพาไปนะ ผมนั่งกรรมฐานอยู่ที่วัดป่าห้วยส้มสุกนะกับพ่อขาวแล้วก็ ถอดออกมาได้ ถอดกายทิพย์ออกมาได้แล้วก็พ่อขาวก็พาไปวังบาดาลพาไป ดูมนุษย์ต่างดาว แล้วก็ เปลี่ยนตัวเพราะว่าตอนนั้นพ่อขาวป่วยพาผมไปเที่ยวตั้งหลายชั่วโมงแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวให้ เทวดาท่านหนึ่งพาผมไปแทนที่ผมเรียกว่าแหกกิจ พาไปเที่ยวนรกไปเที่ยว ไปสวรรค์หรือเปล่าจำไม่ได้ละ ตอนไปสวรรค์ผมไปเองผมเดินผ่านประตูมิติเป็นบันไดขึ้นไป ก็ไม่รู้นะว่าเป็นเมืองไหนอะไรไงก็ไปฟังนะถ้าสนใจก็ไปฟังตอนนั้นไปเที่ยวไง ไปครั้งเดียวเข็ดเลย <laughs> ไม่ไปเลย อยากไปตั้งนานแล้วแบบเอ๊ะพอไปดูมันแค่นี้เองเหรอมันไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลย ก็เลิก ถ้างั้นเริ่มมาถูกทางแล้วค่ะพอนั่งดูเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนสีเหลืองและจบที่สีขาวขอบคุณอาจารย์หงมากค่ะไม่เคยมีใครตอบคำถามได้กระจ่างในเรื่องสีเลยค่ะ ก็ถูกนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นสีใดสีหนึ่งตลอดนะ เขียวเหลืองขาวเนี่ยถูกต้องละอย่างผมนะผมฝึกแรกๆนะผมเป็นสีเขียวนะ ผมจะเป็นสีเขียวสีเขียวตลอดเวลาเลย แต่บางทีแบบเรานั่งใหม่ๆเงี้ยมันก็จะเป็นสีส้ม บ้างหรือว่าเป็นสีม่วงบ้างผมก็รู้เรื่องสีพวกนี้ผมก็เอาทำแบบทำใจให้สบายๆแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากม่วงหรือว่าจากส้มเนี้ยมันก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีเขียว ดูไปเรื่อยๆ แต่ตอนหลังมาสีเขียว หายไปนะก็เหลือแต่สีขาวตอนนี้ก็เวลานั่งหลับตาก็จะเป็นสีขาวเป็นหลักสีเขียวแทบไม่มีละ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอยู่หรือไม่ได้นั่งหลับตานานละไม่ได้นั่งสมาธินานละ ก็ฝึกต่อไปนะถูกแล้วครับ เราดูมันปล่อยมันไปเฉยๆนะก็ดูการเกิดดับของแสงแล้วก็ภาพความคิดนะ มัน จะทำให้เราแบบเข้าสมาธิลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆ อย่างในคลิปอย่างเงี้ยที่ผมทำคลิปเนี่ยครูบาอาจารย์หรือว่า นักภาวนาทั้งหลายเนี่ยมาดูคลิปผมเยอะนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร <laughs> บางทีแบบไปหาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย ท่าน ก็จะโหลด ผมเคยพูดเรื่องเลยแมทริกอ่ะถ้าเป็นระดับพระอรหันต์เนี้ยท่านจะสามารถโหลดข้อมูลของเราไปได้ ทันทีเลยนะสมมติเรามีความรู้อะไรๆท่านแบบมองเราปุ๊บท่านโหลดไปเลยโหลดไปใช้เลยอย่างเงี้ยอย่างบางทีท่านก็มาดูวิธีการคิดหรือว่าคำพูดของผมว่าผมสอนคนอื่นแบบไหนเงี้ยท่านก็ จำแล้วก็ ฝังลงในสัญญาท่านนะเวลาท่านเทศท่านก็จะดึงมาใช้ ดึงของผมมาใช้เหมือนกันนะคือผมจะเห็นไง คือกระแสของความเป็นวิมุตติเนี่ยมันจะสื่อถึงกันได้ไวนะอย่างครูบาอาจารย์ท่านนี้กำลังเทศ กำลังไลฟ์อยู่กำลังเทศอยู่ปุ๊บอ๋อ สิ่งที่ท่านกำลังเทศอยู่คือผมเคยพูดไว้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยคือแบบคือมันจะเห็นกันหมดครับกระแสของธรรมะเนี่ยจะเห็นกันหมดเลยว่าพูดถึงใครดึงเรื่องของใครมาพูดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นปุถุชนมันไม่เห็นตรงนี้นะ คือการเป็นธรรมะเนี่ยธรรมะมันเป็นของส่วนกลางนะมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าใครก็สามารถดึงมาใช้ได้นะครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ท่านตอนที่ท่านดูคลิปคนอื่นเทศสอนเนี่ยท่านก็ อะไรมีประโยชน์ท่านก็จะดึงมาใช้ สังเกตอะเวลาพูดเรื่องอะไรพูดก็จะ วันนี้พูดเรื่องอะไรเนี่ยก็จะพูดคล้ายๆกัน มันไม่บังเอิญนะ มันไม่บังเอิญหรอกถ้าเราจับหลักได้เนี่ย นานมากแล้วตอนนั้นยังไม่รู้จักศาสนาพุทธเคยเพ่งดวงจันทร์เล่นๆแบบธรรมดาไม่กระพริบตาสักพักเห็นใบหน้าคนมองมาทางเราตอนนั้นคือเราตาฝาดไปทุกวันนี้ก็ยังงงมันคืออะไรคะ คือ ถ้าเรามองดูท้องฟ้าเนาะมองดูท้องฟ้า หรือว่าดูดาวอย่างเงี้ย ดูพระจันทร์ดูพระอาทิตย์อย่างเงี้ย คือเวลาเรามองขึ้นไปเนี่ยท่านคิดว่า มันผ่านประตูมิติไปมันผ่านมิติอื่นไปกี่มิติล่ะ คือสวรรค์เนี่ยมันจะซ้อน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 กันอยู่ชั้นพรหมมันก็ซ้อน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 กันอยู่เนี่ยพอที่เรามองปุ๊บจิตมันมีสมาธิปุ๊บอย่างเงี้ยจิตมันถูกส่งขึ้นไปอ่ะ แล้วบางทีก็ มี ดวงจิตดวงนึงมารับไว้อ่ะ มารับขึ้นไว้ไงแล้วก็สะท้อนกลับมาท่านก็มองเห็นอ๋อมันเป็นแบบนี้เองเนี่ย คือใครที่ส่งจิตขึ้นฟ้าบ่อยๆหรือว่ามองข้างบนบ่อยๆจะรู้สึกว่าเหมือนมีพลังงานสะท้อนกลับมาสะท้อนกลับมา ก็เป็นเรื่องธรรมดานะแต่อย่าไปมองมันมากนะไปมองมันมากมันจะเป็นมโนนะมันเป็นมโนปรุงแต่ง อย่างพวกที่ข้างมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO เนี่ยชอบไปมองบนฟ้าแล้วก็ จินตนาการไงสัญญามันจำแล้วก็จินตนาการก็จะเห็นเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ผุดเข้ามาในหัวก็มันไม่ใช่เรื่องจริงนะที่เขามโนไปเองแล้วก็มาเล่าให้เราฟัง ตราบใดที่ท่านไม่มีฌานสี่นะท่านไม่มีทางเห็นเมืองของเขาหรอก ไม่มีทางเห็นเมืองไม่มีทางเห็นรูปร่างของเขาว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง อยู่ยังไงเงี้ยไม่เห็นหรอกที่ออกมาพูดกันตื่นรู้เนี่ยมันก็แค่แบบมโนทั้งนั้นเนี่ย เขาจะไปเห็นได้ไงใช่ไหมกำลังก็ยังไม่ถึง การไปสวรรค์มันมีประโยชน์อะไรบ้างไหมครับ มีประโยชน์ไหมมันก็มีนะมันก็มีนะว่ามันก็ไปดูว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงแค่นั้นแหละแต่มันมีหลายเมืองไงมันมีหลายเมือง แล้วก็มีหลายชั้นเนี่ย <laughs> ถ้าไปไล่ดูอ่ะมันไม่หมดหรอก ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ เรามองเข้าไปในป่า มองเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งเนี่ย แล้วคิดซะว่าต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย คือเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่บนสวรรค์อย่างเงี้ย ก็คือเมืองของสวรรค์เนี่ยก็ประมาณกรุงเทพอ่ะ ประมาณกรุงเทพเลยนะเมืองทั้งเมืองเนี่ยก็ถามว่าต้นไม้ในป่ามีกี่ต้นอย่างเงี้ยแล้วสวรรค์จะมีกี่เมืองท่านคิดดูนี่ให้คิดเล่นๆนะ คือมิติในโลกทิพย์เนี่ยมันซ้อนกันเยอะมากเยอะมากเลยนะ ให้ไปเที่ยวดูไม่มีทางหมดแน่นอน คือพอไปตามดูมันก็งั้นแหละมันก็เบื่อกันหมดนะถ้าไม่ติดในฌานนะอย่างคนที่ติดในฌานก็ไปตามดูไม่จบไม่สิ้นไม่กลับมาปฏิบัติสักทีก็ไปหลงไปดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านควบคุมลูกศิษย์หรือว่าดูแลลูกศิษย์เนี่ยท่านจะไม่ให้ไปดูท่านจะให้ดูจนกว่าแบบเห็นครบละ แล้วท่านก็จะห้ามไม่ให้ไปดู ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ไวจังเลยวันนี้ จะ <laughs> 1 ทุ่มแล้วเหรอ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะวันนี้มีคนมาดูเยอะเลยนะครับ ก็เป็น นานๆผมจะไลฟ์นะถ้าว่างผมก็จะมาไลฟ์อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าติดธุระจริงๆก็ ไม่ว่างมาเหมือนกัน ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวโอกาส